สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครูมวลชวนรีวิวกลับมาอีกแล้วนะครับผมเย่ สำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับ วันนี้ครูมวลพามาที่ห้างพันทิพย์กันอีกครั้งนะครับผม ก็คลิปนี้นะเพื่อนๆนะจริงๆมันเป็นคลิปก่อนสงกรานต์นะครับที่ผมมาถ่ายเนี่ยนะครับผม นะครับของก็จะมีประมาณนี้นะเพื่อนๆนะเราจะมาอัปเดตกันนิดนึงนะครับแล้วก็จะมาชี้เป้าให้กับเพื่อนๆสำหรับเป็นสายdragonballด้วยนะครับที่เก็บสะสมdragonballที่เป็นลักษณะเป็นพวกงานกาชาปองหรือว่าเป็นพวกงานอะไรนะที่กำลัง กำลังเล่นกันตอนนี้ไองาน เอช ดี เอช จี อะไรของเขาเนี่ยนะครับผมผมเองก็ เริ่มจะเข้ามาในในกลุ่มนี้แล้วนะนะครับเกี่ยวกับพวกงานdragonballที่เป็นไอกาชาปองตัวเล็กๆเนี่ยนะครับผมมองว่าตอนนี้ รู้สึกว่าผมจะหลงเสน่ห์มันแล้วนะครับผมก็เลยมาตามหานะครับก็เลยไปเจอที่นี่เพื่อนๆที่พันทิพย์นะครับผม มีราคาดีๆหลายร้านเลยนะนะครับสำหรับงานที่ผมบอกเนี่ยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงงานอื่นๆด้วยนะเพื่อนๆนะมันก็มีหลากหลายนะครับที่พันทิพย์นะ นะครับผมอ่านี่ครับ มาที่ร้านนี้ร้านนี้เนี่ยมาเนี่ยมามาทีไรต้องมาแวะร้านนี้ก่อนทุกทีผมนะครับผมก็คือร้านถ้าจำไม่ผิดคือชื่อร้านทอยอะไรนะ อะไรวะทอยฟอเรสอะไรสักอย่างนึงเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้ร้านพี่เขาย้ายย้ายมุมแล้วเพื่อนๆนะ ย้ายมุมไปดูด้าน อีกด้านหนึ่งนะครับของของของร้านเก่านะครับผมอันนี้ที่ผมมาดูเนี่ยเป็นเป็นตอนที่อยู่ที่เดิม นะครับล่าสุดนี้ผมไป ไปเช็คมาเลยรู้สึกว่าร้านพี่เขาย้ายไปอยู่อีกมุมหนึ่งละนะครับผมตอนแรกผมก็ตกใจนะอุ้ยตายแล้วร้านพี่เขา เลิกขายแล้วเหรอนะครับว่าของแกก็มีเนี่ยอย่างเงี้ย เจ๋งๆเยอะอยู่เนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยพวกงานอย่างนี้นี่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 โอ้ยมาแล้วนะครับสำหรับเจ้าอะไรนะ ดีไวใช่ไหม แล้วก็จะมีพวกงานเนี่ยอย่างเงี้ยงานจับฉลากงานอะไรพวกนี้พี่เขามีเยอะมากนะครับร้านพี่เขาเนี่ยเห็นไหมครับ เพียบเลย ของดีๆทั้งนั้นนะครับโดนตัวไหนยังไงก็เพื่อนๆก็ลองส่องดูนะครับผมแล้วก็ไปที่ร้านพี่เขาได้เลยนะครับผมจำไม่ผิดว่า ล่าสุดที่ไปเช็คมาก็ยังคงมีกินอยู่นะ ตามภาพนี้นะครับ ก็เชิญชวนเพื่อนๆนะครับมาได้เลยนะครับที่ห้างพันทิพย์งามวงวานนะเพื่อนๆนะที่ชั้นหกครับโซนของเล่นนะครับ มีของให้เพื่อนได้ช็อปเนี่ยหลากหลายมากมายนะครับมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ มีหลากหลายแนวนะครับมีมดแดงมีกันดั้มมีงานอนิเมะนะครับสารงานกาจาปองงานโอ้โหสารพัดนะเพื่อนๆเยอะมากนะครับผมราคาดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผม อ่าเพื่อนๆทีนี้มาสู่โหมดของการชี้เป้าแล้วนะครับผมในอย่างร้านเนี้ย นะครับ ร้านนี้นะครับของดีๆเพียบเลยสำหรับสายdragonballนะครับผมคือเนี่ยนี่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 ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเนี่ยงานลักษณะแบบนี้เพื่อนๆราคาดีนะสำหรับคนที่เก็บนะครับเป็นdragonballหัวใสนะครับเป็นทั้งแบบรูปแบบ เอส ดี แล้วก็รูปแบบแบบ งานกาชาปองที่มันจะอัปเกรดจากกาชาปองที่นึงที่จะรายละเอียด detail จะดีขึ้นนะครับเนี่ยครับราคาจับต้องได้เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ครับผมเนี่ยราคาจับต้องได้มากๆนะครับผมตัวละร้อยกว่าบาทบางตัวเห็นไหมเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทก็มีนะครับ นี่เลยนะฮะสำหรับคนที่แบบสายนี้นะมาที่พันทิพย์งามวงวานครับเพื่อนๆชั้นหกคุณไม่ผิดหวังแต่แนะนำว่าให้มาช่วงสายๆนิดนึงอย่ามาแต่เช้านะครับ นะครับมาผมแนะนำให้มาตั้งแต่บ่ายโมงอะนะครับอย่ามาตอน สิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงนะครับเพราะบางร้านเขายังไม่เปิดเลยนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมบางตัวก็ราคาดีมากๆนะครับนี่แล้วก็สายอนิเมะนะครับนี่ครับพวกงาน มันเขาเรียกว่างานอะไรงานกล่องอ่ะมันเป็นงาน แบรนด์เพสโต้เป็นงานจับฉลากอะไรพวกนี้ที่นี่เขามีเยอะเหมือนกันนะนี่นะครับนี่เขาแกะมาโชว์ ไอ้พวกนี้เขาก็ขายนะเพื่อนๆนะเขาไม่ได้แค่โชว์เดียวนะ เราสอบถามเขาได้ว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆมาเนี่ย จะได้ในราคาที่มิตรภาพแน่นอนเลยนะครับผมสำหรับที่พันทิพย์งามวงวานนะครับ เนี่ยร้านนี้เขาจัดตู้ใหม่นะครับเขาจัด เขาจัดร้านใหม่สวยมากๆเพื่อนๆนะครับจัดไฟจัดแสงเห็นไหม เนี่ยเออสวยจังเลยงานพวกนี้พอเรามาโดนไฟโดนแสงดูในตู้นะเพื่อนๆนะมันดูดีจังเลยนะครับผม ราคาก็หลักร้อยนะฮะมันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับผม ไอตัวหนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ย แค่ท่านอนก็โดนใจผมแล้วนะครับนี่ครับผมราคาดีนะเพื่อนๆนะลองเข้ามาจับจ่ายใช้สอยกันดูนะครับที่พันทิพย์งามวงวานชั้นหกนะครับผม อ่ะกลับมาที่น้องชินโอ้ผมชอบจังเลยตัวนี้ <laughs> น่ารักแล้วก็นี่ครับเนี่ยมันมีหลากหลายแนวเพื่อนๆนะครับเยอะมากเลยนะครับ นี่นี่นี่สายเจ้าหญิงนะฮะ ไอ้นี่อะไร Queen Pocket ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ อะไรนะ Dragon Quest นะนะครับผมสาย Dragon Quest โอ้สมัยผมเป็นเด็กเนี่ยผมดูแต่หนังสือการ์ตูนนะไอ้หนังเรื่องเนี้ย ไม่เคยดูเป็นอนิเมะสักที นะครับแล้วการ์ตูนก็เป็นแค่ภาพภาพนิ่งด้วยนะมันไม่ได้เป็นการ์ตูนเป็นเรื่องเป็นราวด้วยนะสมัยนั้นนะครับ อันนี้ยังอยู่ที่ร้านเมื่อตะกี้นะเพื่อนๆนะนี่นี่เพื่อนๆงานฉาก งานฉากที่นี่ราคาถูกมากเพื่อนๆเห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมงานฉากราคาถูกมากๆนะครับเนี่ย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 เห็นไหมครับ ราคาหลักสิบนะเพื่อนๆนะเนี่ยเพื่อนๆลองส่องดูเนี่ยล่าสุดยังอยู่นะครับในในภาพนี้นะครับ นี่โอ้โหมาชิงก้าแซดหล่อมากนะฮะ อันนี้การ์ตูนในวัยเด็กผมเลยนะเนี่ย นะครับผมแล้วก็นี่ครับพวกงานไรเดอร์ ตัวเล็กๆนะเพียบเลยเหมือนกันนะครับนี่ก็มีเนี่ยงานกล่องก็มีนี่เหมือนกับว่าวันนี้เขาก็เอาของมาลงใหม่ด้วยนะ นะครับผมนี่ในร้านก็อีกเพียบเลยนะเพื่อนๆนะ ใครสนใจก็ลองแวะเวียนเข้ามาครับที่พันทิพย์นะครับผมชั้นหก งามวงวาน นี่ สาย dragonball ครับตัวน้อยๆนะครับเนี่ยเพียบเลยนะครับพวก dragonball ไอหัวใสอ่ะนะครับมีเป็นพวงกุญแจบ้างอะไรบ้างราคาดี นะครับอันนี้ซึ่งจะเป็นร้านลุงเจละนะครับ ก็จะมีของในตู้โชว์เคสหลากหลายมากมายนะครับร้านลุงเจเข้านะครับผม ทีนี้มาร้านลุงเจอีกฝั่งหนึ่งครับเพราะว่าเป็นโซนใหม่ที่ลุงเจแกเปิดเนาะฝั่งนี้เพื่อนผมชี้เป้าสำหรับสายปีลึกนะครับก็คือเนี่ยงานลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ ราคาดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยสำหรับงานสายปีลึกงานชุดเกาะ เพื่อนๆเห็นอะไรแววๆทองๆวาวไหมนี่เลยนะครับเซย่ามาแล้วนะครับ รู้สึกว่าฝั่งนี้นะครับจะมีงานเซย่าเก่าๆนะครับเนี่ยลักษณะแบบนี้เป็นงานเหล็กแบบนี้เยอะมากนะที่ร้านของลุงเจที่เป็นโซนใหม่นะครับ เนี่ยเพื่อนๆลองมาดูกันได้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ราคาผมไม่รู้ว่าตอนนี้ราคามันแพงยังไงนะแต่ผมมองว่าเออ คิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆสายเซย่าก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูว่าเผื่อมีใครสนใจหรือว่าตามหาอยู่ก็ลองมาที่นี่ได้นะครับมีทั้งอะไหล่แล้วก็มีตัว ตัวมันด้วยนะครับมี part เสริมอะไรเงี้ยลองมาดูครับที่ร้านลุงเจเนาะ นะครับผมแล้วก็แผนไปเรื่อยๆก็จะมีงานต่างๆมากมายนะครับผม ก็นี่ครับฝั่งฝั่งเพื่อนๆชาว Transformer นะครับก็ลองมาส่องกันดูครับราคาดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ร้านลุงเจเนาะ พอลุงเจเนี่ยแกสายตรง Transformer อยู่แล้วนะครับผม มีมากกว่าในภาพอยู่แล้วนะครับผมลองเข้ามาดูกันได้นะครับนี่นี่ทาจังทาจัง <laughs> ชุดนี้ไม่รู้ว่าหายากหรือเปล่าแต่น่ารักดีนะนะครับผมสำหรับทาจังเจ้าป่า แล้วก็นี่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 ตรงนี้ผมนำเสนอสำหรับ เพื่อนๆเลยนะครับก็คืองานฉากของก็อดซิลล่านี่ผมเห็นเพื่อนๆไปประมูลกันราคาแพงจังเลยแต่ที่นี่เพื่อนๆเห็นไหม เขาขายกันฐานละสองร้อยนะครับผม มีซ้ำหลายอันด้วยนะแล้วก็มีบางอันราคาดีๆนะครับเนี่ยเพื่อนๆลองมาดูครับที่นี่ครับสำหรับงานฐานก็อดซิลล่านะครับที่หากันอยู่เนาะ นี่ครับผมสำหรับงานไรเดอร์ร้านนี้แกจะมีไรเดอร์เยอะนะนะครับร้านนี้แกจะเป็นร้านที่แบบว่าโชว์ของไรเดอร์มากมายนะครับสำหรับสายไรเดอร์นะครับมาที่นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ผมชี้เป้านะสำหรับสายไรเดอร์นะครับผมมาที่นี่เลยนะครับเนี่ยเพียบเลยนะฮะ มีทั้งเศษหัวมีงานเนี่ยนะครับสารพัดงานโชดงโชโดก็มีนะ นะครับผม นี่นี่งาน งานกระจะปองแล้วก็งานฉากนะครับ ของไรเดอร์ นี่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 งานงานฉากราคาดีไหมดูดิเห็นไหม งานฉากราคานะครับตัวละห้าสิบบาทเนี่ยเพื่อนไปดูดินะครับน่าโดนมากๆนะครับ แล้วก็นี่พวกกระจะปองนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าขายไปเซ็ตหรือเปล่านะผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน แล้วก็อยากจะชี้เป้าอีกนิดนึงก็คือสำหรับ สายไรเดอร์ที่เป็น สายโชโดนะครับสายโชโดครับนี่ครับเพื่อนๆมาแล้ว นะครับสายโชโดนะครับรถอเมซอนกับตัวนะครับเป็นโชโด X เนาะแล้วก็ ไรเดอร์แมนกับรถของเขาแล้วก็ วี สาม แล้วก็รถของเขานะครับเนี่ยสำหรับสายโชโดนะครับมาโดนที่นี่ได้นะครับจบๆไปเลยครับทีเดียวนะครับพร้อมรถพร้อมฐาน แล้วก็มีตัวด้วยนะครับผมที่ร้านนี้เลยครับผม ก็สำหรับ นักสะสมนะครับ ผมก็เชียร์นะสำหรับห้างพันทิพย์นะครับผมชั้นหกนะเพื่อนๆนะ วันว่างๆลองมาเดินกันดูครับนะครับช่วงเวลาบ่ายๆลงไปเนี่ยนะครับร้านจะเปิดเต็มที่แล้วนะครับผม ที่นี่นะครับไปง่ายมาง่ายเนาะที่พันทิพย์งามวงวานนะครับชั้นหกนะครับย้ำอีกสักทีนะครับผม ว่างๆก็เดินมาจับจ่ายใช้สอยกันเพื่อนๆครับราคาดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผมอันนี้คือเป็นภาพรวมเนาะที่ผมถ่ายให้ดูนะครับผม ก็วันนี้นะครับครูมวลก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวประมาณนี้แหละนะครับผมมาอัปเดตกันนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าแล้วเราดูว่าในครั้งหน้านะครูมวลจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนจะมีอะไรมาอวดเพื่อนๆกันอีกจะมีอะไรมาป้ายยานะครับผม ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้กับครูมวลชวนรีวิวด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ